เราแค่ไม่เข้าใจวิธีที่เราไปฝึกมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมันก็เป็นการเรียนรู้แต่เราไม่ต้องเอาการเรียนรู้นั่นมาอวดแค่นั้นเอง ถ้าเรารู้จริงเราต้องลดละกิเลสของตัวเองได้ถ้าลดละกิเลสของตัวเองไม่ได้แสดงว่าเรารู้ไม่จริงเราแค่ย้อนกลับมามองตัวเองย้อนกลับมาพิจารณาตัวเองแค่นั้นแหละ แค่สังเกตให้เป็นว่าเฮ้ย อารมณ์กูยังรุนแรงเหมือนเดิมแล้วกูฝึกมาทำหาอะไรวะแก้ไขตัวเองไม่ได้ แค่นั้นเองง่ายๆฝึกแล้วต้องแก้ไขตัวเองได้ เราต้องรู้ว่าหลักการที่พุทธเจ้าสอนคืออะไร ท่านบอกว่า หมดความโลภความโกรธความหลงก็คือเข้านิพพานก็คือนิพพาน แต่เราฝึกมาแล้วกิเลสเราไม่ลดลงเลย มันยังเยอะเหมือนเดิม โมโหยังไงก็ยังอย่างนั้น ยังชอบ นินทาคนอื่นยังชอบว่าคนอื่น เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แสดงว่าวิธีการที่เราฝึก มันไม่ได้ประโยชน์ มันไม่ได้ประโยชน์แล้วฝึกทำไมฝึกแล้วต้องได้ประโยชน์ มันต้องมีปัญญาไปคิดตรงนั้น มันเรื่องง่ายๆแค่นี้แหละ ลูกเลี้ยงยากลูกร้องลูกอ้อน กลับไปหาพระ ยันพรมน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาก็วิ่งหาพระ ยันนักภาวนาสูงสุดคือนักภาวนา พวกนักฉลาดทั้งหลายพวกนักภาวนานี่แหละ นักมีปัญญานี่แหละ ปฏิบัติธรรมแล้วติดสภาวะก็วิ่งหาแต่พระ ขี้ไม่ออกเยี่ยวไม่ออกกับพระทั้งหมด เราไปฝากความหวังไว้กับพวกเขา เราไปฝากความหวังไว้กับพระ ฝากความหวังไว้กับนักบวช ให้เขาช่วยเราทุกอย่าง แต่เราไม่รู้ไงว่าเขาจะช่วยเราได้หรือเปล่าแต่เราฝากความหวังไว้แหละ คิดว่าเขาคือผู้รู้ผู้ทรงธรรมผู้จะแก้ไข ช่วยเราได้นั่นแหละ แล้วพอแก้ไขให้เราเราก็คิดว่าเขาบอกถูกวิธีเราไม่รู้ไงว่าคนที่เราไปฝากความหวังไว้ให้เขาช่วยเรานะ เขาช่วยตัวเองได้หรือยังเราไม่รู้ไง เราไปรู้เขาไม่ได้ ทุกคนพยายามคิดว่าเอ๊ะฝึกรู้สึกตัวแล้วสามารถบรรลุธรรมได้ไหม เราต้องฝึกไปจนกว่าสติเราจะตื่นรู้และปัญญาเราเกิดก่อน พอปัญญาเราเกิด มากพอ มันจะมีปัญญาไปน้อมธรรมะอีก ไปน้อมเอาคำสอนมาพิจารณา เพื่อให้เกิดความเข้าใจ แล้วไอ้จิตเนี่ยนะถ้ามันเข้าใจนะมันจะหายโง่ ถ้ามันไม่เข้าใจมันไม่หายโง่ ถ้ามันเข้าใจแล้วมันจะหายโง่ไอ้ความเข้าใจเนี่ยคือคำพูดแท้ๆคำพูดที่มันถูกต้องคำพูดที่มันแรง อย่างบางคนอาจารย์จะพูดคำแรงๆแบบบางคนชอบ เอาง่ายๆนะ ชาวบ้านเนี่ย ให้ลูกบวชเพื่ออะไรเพื่อเกาะชายผ้าเหลืองลูกขึ้นสวรรค์ อันนี้เป็นความเชื่อที่เขาเชื่อว่านั่นนะคือความจริงว่าลูกบวชแล้วพ่อแม่เนี่ยกู้เงินมาเป็นแสนยอมเป็นหนี้เป็นแสนเพื่อให้ลูกไปบวช เพื่อที่จะได้เกาะชายผ้าเหลืองลูกขึ้นสวรรค์ อันนี้เป็นความเชื่อ เป็นความเชื่อที่ มนุษย์คนไทยทั้งประเทศเชื่อกันแบบนั้น ว่านั่นน่ะให้ลูกบวชแล้วตัวเองได้ขึ้นสวรรค์ได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์นั่นคือความเชื่อ นั่นคือหลักของความเชื่อที่เชื่อแล้วว่าคือเป็นความจริง ว่ามันต้องเป็นแบบนั้นใครมีลูกบวชแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์ นั่นเป็นความเชื่อแต่จริงๆแล้วนะ ถ้าหลักของความจริงคือนั่นน่ะคือผิด ไอ้คนบวชก็ลงนรกตายไปแล้วนะ ไอ้คนกู้เงินมาเป็นแสนให้ลูกบวชก็ลงนรก ถ้าอาจารย์พูดความจริงก็คือ ตายห่าก็ลงนรกทั้งแม่ทั้งลูกทั้งพ่อแหละ ลงนรกกันหมด หมดทุกคน ไอ้คนที่มาลุมกินโต๊ะจีนเขานั่นก็ลงนรกหมดแหละ ไม่มีใครได้ขึ้นสวรรค์สักคน เนี่ยคือความจริงเห็นไหมพอฟังความจริงนะอย่างคนที่มาฟัง YouTube อาจารย์เนี่ยฟังความจริงแล้วจะของขึ้น จะโมโหขึ้นมาเลยถ้าได้ยินอาจารย์พูดอย่างเงี้ยพออาจารย์เอาความจริงมาพูดมันรับกันไม่ได้ มันจะเถียงว่าเฮ้ยทำไมมึงพูดอย่างนั้นน่ะ มึงรู้ได้ไงว่าเขาตายไปเขาลงนรกอ่ะก็กูรู้ไงกูถึงพูดไง ก็มึงรู้ไม่จริงไง มึงรู้ได้ไงมึงขึ้นสวรรค์ใครมาการันตีให้มึง แล้วเขาจะย้อนมาว่าแล้วมึงรู้ได้ไงกูลงนรกกูรู้สิก็กูรู้แจ้งแล้วไง กูรู้แจ้งแล้วกูก็เลยรู้ว่ากลไกของจิตมันเป็นยังไง กรรมมันเกิดจากจิต กรรมมันเกิดจากความคิดปรุงแต่งแล้วไปรวมลงที่จิต แล้วไปบวช หมดเงินเป็นแสนบวชแล้วไปทำอะไรถามหน่อย บวชแล้วได้เป็นอริยบุคคลเหรอ บวชแล้วภาวนาปฏิบัติจนได้เป็นอริยบุคคลใช่ไหม ถ้าได้เป็นอริยบุคคลอ่ะรอดละคนนั้นน่ะรอด แล้วพ่อแม่ไปเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ พ่อแม่ไปเกาะชายผ้าเหลืองอะไรขึ้นสวรรค์ บ้าหรือเปล่าปัญญาอ่อนเปล่า ถ้าอย่างนั้นก็ให้คนมาบวชแล้วก็เกาะชายผ้าเหลืองกันให้หมดเลยไม่ต้องทำหาอะไรกันหรอก ศีลข้อ1ถึงข้อ5ทำแม่งผิดให้หมดเลยแล้วให้ลูกให้เต้าไปบวชแล้วเกาะชายผ้าเหลืองไว้ จะได้ขึ้นสวรรค์กันให้หมดทำไมไม่ทำอย่างนั้นล่ะ ถ้ามันง่ายขนาดนั้นถ้ามันขึ้นสวรรค์แล้วมันง่ายขนาดนั้น ทำง่ายๆแล้วได้ขึ้นสวรรค์ ให้ลูกให้หลานให้ผู้ชายเนี่ยญาติพี่น้องบวชกันให้หมดแล้วเกาะชายผ้าเหลืองไว้ มันเข้าใจกันผิด เนี่ยคือศาสนาพุทธมันไม่มีแก่น มันไม่เรียนรู้ที่แก่น มันเรียนรู้แต่น้ำ มันไปเรียนรู้แต่เปลือก แก่นสารมันคืออะไร ใครให้ลูกให้เต้าไปบวชก็ลงนรกหมดรู้ไว้ด้วย ใครอยากจะเกลียดอาจารย์ก็เกลียดไปเหอะ เดี๋ยวตายไปรู้เองรับกรรมเองแหละ มันไม่เกี่ยว กรรมมันเกิดจากความคิดปรุงแต่ง เกิดจากอารมณ์เราที่มันไม่พอใจ ที่มันไม่ได้ยังใจ ที่มันโมโหอ่ะ ถ้าเรารู้สึกโมโห รู้สึกไม่พอใจเนี่ย โมโหให้อาจารย์ รู้สึกไม่พอใจให้อาจารย์เนี่ย กรรมมันเกิดแล้วเรียบร้อย อันนี้คือกรรม แล้วแก้ยังไง แก้ยังไงไม่ให้โมโห ก็แก้ที่ไม่ให้มันเกิดอารมณ์โกรธนี่ไง แก้ตรงนี้เลย ทำยังไงไม่ให้เราเกิดอารมณ์โกรธอ่ะ ทำยังไงไม่ให้เราเกิดอารมณ์ไม่พอใจอ่ะ เราต้องหาวิธีฝึก หาวิธีแก้ ไฟมันกำลังจะลุกตรงไหนใช่ไหม เราดับตรงนั้นเลย ไม่ใช่ให้มันลามแล้วก็ไปนู่น เรียกรถดับเพลิงมาดับ ลามทั้งป่าแล้วเรียกรถดับเพลิงมาดับ การที่เราจะศึกษาศาสนาพุทธเอาที่แก่น พุทธเจ้าสอนอะไร ท่านไม่ได้ให้บอกว่าบวชแล้วจะขึ้นสวรรค์ไม่มี บวชลูกไปบวช ท่านไม่ได้สอนว่าอย่างนี้นะ ให้ลูกไปบวชนะ แล้วก็เกาะชายรอเกาะชายพระเหลืองลูกขึ้นสวรรค์นะ ไม่มี ท่านไม่เคยสอน ความคิดก่อให้เกิดกรรม คิดดีก็เป็นกรรมดี ก็ได้ไปเสวยกรรมดี คิดชั่วก็เป็นกรรมชั่ว ก็ได้ไปเสวยกรรมชั่ว ท่านสอนเรื่องพวกนี้ ท่านไม่ได้ไปบอกให้เกาะชายพระเหลืองขึ้นสวรรค์ เพราะฉะนั้น การที่มีคนไปบวชในหลักศาสนาพุทธอะ ไม่ได้ขึ้นสวรรค์ แต่จะได้ประโยชน์ ประโยชน์อะไร พ่อแม่ไม่เคยเข้าวัดเลย ไม่เคยสนใจ พระมาบิณฑบาตก็ไม่สนใจ พอลูกไปบวช ก็เป็นห่วงลูก ก็ต้องเอาอาหารไปใส่บาตรให้ลูก พ่อแม่เลยได้เรียนรู้ได้ไปซึมซับในวัด ในการเห็นนักบวชเห็นอะไร พ่อแม่รู้จักการให้ พอให้ลูกเรา อ้าว พระรูปอื่นเราก็ต้องให้ด้วยนี่ จะให้แต่ลูกเราคนเดียวได้ยังไง จะให้แต่ลูกเราคนเดียวก็ไม่ได้ มีพระเดินมาบิณฑบาต5 รูป เราก็ต้องใส่ให้หมดใช่ไหม ทำให้พ่อแม่คุ้นชินกับการใส่บาตรให้ลูก ถ้าวันไหนลูกไม่มาบิณฑบาตก็ไปที่วัด หิ้วปิ่นโตไปวัด คือได้กุศลจากการให้ แค่นั้น แล้วเราฟังธรรมทุกวันทุกวันทุกวันเงี้ย มันได้ความรู้ที่มันจริงแล้วมันตรง ไอ้ที่อาจารย์บอกว่าตรงเนี่ย ตรงนี่คือความจริง แต่พอมันไปกระแทกใจคนอื่นแล้วมันเกิดอารมณ์โมโห เพราะว่าคนมันรับความจริงไม่ได้มันไม่เอาความจริงไม่เอาเพราะว่าเขาสอนกันมาแบบนี้แล้วมึงรู้ได้ยังไงมึงมาพูดแบบนี้มึงพูดไม่ถูกมึงพูดไม่ตรง ทั้งที่อาจารย์พูดความจริง แต่เขาก็รับไม่ได้ เพราะมันฟังแล้วมันไม่ถูกใจไงมันของขึ้นมันโมโห นี่แหละเราจึงต้องฟังธรรมบ่อยๆเพื่ออะไรเพื่อให้เรารับรู้ความจริง สิ่งที่เขาสอนกันมามันเป็นเรื่องที่ ทำตามกันมาเพื่อให้มันเกิดความสบายใจเพื่อได้ประโยชน์เล็กๆน้อยๆแต่ประโยชน์จริงๆอ่ะประโยชน์แก่นของมันแท้ๆน่ะ คือการเรียนรู้เพื่อลดละกิเลสของตัวเอง ฝึกฝนอบรมตัวเอง เพื่อให้กิเลสมันเบาบาง เพื่อให้กรรมเราเบาบางกิเลสคือกรรมกรรมคือกิเลส มันก่อตัวมาจากความคิดและการปรุงแต่ง เนี่ยสถานที่ของอาจารย์เนี่ย ฝึกเรียนรู้เพื่อลดละกิเลสลดละการปรุงแต่ง มาอยู่กับการรู้เนื้อรู้ตัวเนี่ย เพื่อให้การปรุงแต่งมันน้อยลงทุกวันน้อยลงทุกวันกิเลสแล้วก็น้อยลงทุกวันทุกวันทุกวัน ตรงนี้ต่างหากที่เป็นประโยชน์อย่างแท้จริง แล้วสามารถพัฒนาตัวเองไปสู่ความหลุดพ้นได้จริง ไม่ใช่ของเล่นคือของจริง ส่วนใครจะเปิดใจรับหรือไม่เปิดใจรับอันนั้นเป็นเรื่องของ แต่ละคนแต่ละท่านที่สะสม วาสนาบารมีสะสมวาสนาบารมีมาทางด้านการประพฤติปฏิบัติธรรม ถ้าสะสมมาเนี่ยฟังอาจารย์ปุ๊บมันจะเข้าใจเลย ถ้าสะสมมามากนะถ้าสะสมมาน้อยก็จะอย่างนี้แหละนั่งหลับ เป็นเรื่องปกติ
คนที่เขาเพิ่งจะ ได้ยินได้ฟังเนี่ยการรู้ตัวหรือรู้สึกตัวของเขาเนี่ย แต่ละคนเนี่ย เข้าใจ ไม่เหมือนกัน ใช่ไหมอาจารย์
เข้าใจไม่เหมือนกันเพราะว่าการสะสมมาน้อยก็จะเข้าใจน้อยเพราะฉะนั้นต้องฟังให้มากเวลาฟังเนี่ยควรจะฝึกไปด้วยอย่างฟังธรรมของอาจารย์เนี่ยฟังไปด้วยฝึกไปด้วย มีเชือกก็ลูดไปแล้วก็ฟังธรรมของอาจารย์อยู่อย่างเงี้ยทั้งวันอยู่กับการฟังและการฝึก ทั้งวัน แล้วมันจะเข้าใจไปเรื่อยๆ บางคนเนี่ย เขามีของเก่าเยอะใช่ไหมเขาฟังแป๊บเดียวก็เข้าใจเลย เพราะเราต้องใช้กายกระทบ
มันจะชัดเจนกว่า
มันจะชัดกว่าแล้วมันฝึกพันคนมันก็ได้ผลทั้งพันคน การที่ไปดูจิตเนี่ยอาจารย์เคยฝึกมาก่อนนะไอ้ดูจิตเนี่ย มันไม่ใช่ของง่ายมันไปดูแบบ สร้างผู้ดูขึ้นมา แล้วสร้างจิตปลอมๆขึ้นมา อาจารย์เคยไปฝึก ดูจิตดูจิตที่มันว่างๆอาจารย์พยายามเพ่งตรงไหนมันว่างวะก็ไปคิดละ ไม่ได้รู้ตัวนะไปคิดตรงไหนมันว่างวะ อาจารย์ก็นอนตรงไหนมันว่างวะเขาบอกจิตอยู่บริเวณนี้ เพ่งตรงไหนมันว่าง มันก็ไม่ว่างนี่หว่ามันว่างยังไงวะก็ไปคิด เขาบอกว่าเพ่งให้มันว่างก็พยายามเพ่งยังไงวะให้มันว่าง ก็พยายามกั้นหายใจ นี่มันว่างหรือยังวะมันใช่หรือเปล่าวะ ว่างแบบไหนวะอันไหนเรียกว่าว่างวะอย่างนี้ใช่หรือเปล่าถูกหรือเปล่าวะหรือว่ายังไง มันไปคุ้นคิดไปเพ่งไปวุ่นวายหมกมุ่นอยู่กันแล้วว่างยังไงยังไงถึงเรียกว่าว่างอะแบบนี้เรียกว่าว่างหรือเปล่า มันไปอยู่อย่างเงี้ยหมกมุ่นอยู่กับกันมันถูกหรือเปล่าเนาะเขาบอกว่าเพ่งเข้าไปที่ตรงกลางให้มันว่างๆเราก็พยายาม มันว่างหรือเปล่าอะ ความคิดเราเนี่ย สมมติว่าเราคิดเรื่องแอปเปิลขึ้นมาใช่ไหม พอเรื่องแอปเปิลเนี่ยมันปรุงแต่งจบไปแล้วเรื่องมะม่วงมาแทน
มาแทน
พอเรื่องมะม่วงจบไปแล้วเอามะละกอมาแทนพอเรื่องมะละกอมาแล้วเอามะนาว
เออ มะนาว
พอเรื่องมะละกอจบก็คือ พอเรื่องมะละกอจบก็คือมะนาวต่อเลย พอเรื่องมะนาวจบปุ๊บตะไคร้ต่อคือมันรันไปอย่างนี้เลยนะความคิดอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะทำให้หัวว่างเราต้องทำยังไงเราต้องรู้กลด้วยถ้าไปทำให้หัวว่าง เราไปคิดว่าให้มันว่างเห็นไหมไปคิดให้มันว่าง
ไปคิด อืม
ไปคิดให้มันว่างถ้าไม่คิดให้มันว่างก็คือต้องกั้นลมหายใจแล้วนิ่งกั้นลมไปด้วยนะ ลองทำดูกั้นลมเนี่ยบังคับให้มันว่าง
อืม
ตกลงเราไปทำแบบไหน ไปคิดให้มันว่างนั่นคือเราอยู่ในโหมดความคิด อาจารย์ฝึกมาหมดอาจารย์บอกว่าอาจารย์เล่นมาหมดทุกอย่างเรื่องกรรมฐานเนี่ย เราอาจารย์ไม่รู้จักชื่อมันหรอกอาจารย์ฟังปุ๊บเอามาทำฟังปุ๊บเอามาทำครูบาอาจารย์คนนี้สอนอย่างนี้เอามาทำครูบาอาจารย์คนนี้สอนอย่างนี้อาจารย์เก็บเกี่ยวมาหมดเลยทุกอย่างเลยการรู้สึกตัวมาปุ๊บมะม่วงยังปรุงไม่เสร็จ
เออ เออ
มะม่วงดับก่อน ยังไม่ได้ชิมรสอร่อยของมะม่วงเลยมะม่วงดับก่อนพอมะม่วงดับเนี่ย
อืมอืม
ไอ้มะนาวอะไรเนี่ยก็จะยังไม่เกิดเพราะว่ารู้สึกตัวอยู่
เออ เออ
รู้สึกตัวอยู่กว่ามะนาวจะเกิด บางทีไม่ได้เกิดเลยลันไปถึงตะไคร้นู่นก็มีเห็นไหม
ตะไคร้นู่นอ๋อ
เนี่ยช่วงจังหวะเนี่ยรู้สึกตัวเนี่ย ช่วงเนี้ยจะไม่ได้ปรุงแต่ง อะไรจะไม่ได้เกิดไปชั่วขณะนึงนะ
แต่ว่าขณะนิดหนึ่งที่เราบางคนก็จับได้บางคนก็จับไม่ได้
ใช่ แล้วมัน นิดสะสมบ่อยๆ
เออ
ก็คือเรารู้ตัวให้ได้วันหนึ่ง500 ครั้งอย่างเงี้ย
เออ
ไอ้นิดนิดสะสมเข้าไป500 ครั้ง
500 ครั้ง
อะไรที่จะเกิดมันหายไปเลยลบลบแล้วมันจะเกิดเป็นฐานของสติที่มั่นคงและแข็งแรง แล้วเกิดผู้รู้ขึ้นมา
อืม
ผู้รู้นะไม่ใช่ผู้รู้ไปคิดว่าตัวเองรู้นะอันนั้นคือผู้หลงรู้
อืม
หลงคิดว่าตัวเองเป็นผู้รู้
ก็เขาพูดอะตรงนั้นผู้รู้ผู้รู้เราก็ไม่รู้ตรงไหนว่าไม่เห็นรู้เรื่อง <chuckles>
ถ้าเรามีสติเราจะมีผู้รู้ขึ้นมา
ผู้รู้ขึ้นมา
ผู้รู้จริงๆเรามีกันอยู่แล้วแต่มันไม่ชัด มันมีกันอยู่ทุกคนนะสติแล้วก็มีกันทุกคนแต่มันไม่ชัด
อือๆ
พอมันไม่ชัดมันไม่สามารถที่จะไปจัดการอะไรให้เราได้ สติเราอ่อนแอสติเรามีอยู่สติแบบการใช้ชีวิตเหมือนสัตว์ทั่วๆไปอ่ะสัตว์มันก็มีเราก็มีสัตว์เนี่ยมันจะล่าเหยื่อเนี่ย
อืม
มันต้องมีสติไหมค่อยๆย่องเข้าไปเสือนะถ้ามันจะ
วางแผน <chuckles>
สตินี่แหละมันสร้างสมาธิ
สมาธิ
ใช่ สติเนี่ยพอมันบ่มเพาะเข้ามากๆมันจะมี พอบ่มเพาะสติขึ้นมานะ ผู้รู้ผู้ดูผู้เห็นสมาธิมันมาครบเซตเลย
มาครบองค์เลย
มาทุกอย่างเลย
มาทุกองค์
มาทุกอย่าง มันมีทุกอย่าง มันรวมกันแล้วมันเกิดผลแล้วมันมาของมันครบเลย
อืม
สมาธิไม่ใช่การไปนั่งนิ่งสงบเข้าฌานนั่นมันฤาษีนั่นมัน สมัยก่อนพุทธกาลนะเขาทำกันมาทางนั้นเลยแบบนี้เขาทำมาหมด เขาไม่ทำอะไรนะสมัยก่อนพุทธกาลนะก่อนที่พุทธเจ้าจะมาตรัสรู้เขาบำเพ็ญเอาอย่างนี้ทั้งนั้นเลย แล้วนั่งทรงอยู่อย่างเงี้ย นั่นแหละ มันเป็นของพวกฤาษีคือเขาไม่รู้วิธีว่าจะจัดการยังไงสุดท้ายพุทธเจ้ามาตรัสรู้ถึงได้รู้ว่าอ๋อ มันต้องจัดการที่ตัวความคิด ท่านจึงมารู้ลมหายใจเข้าออก รู้ลมหายใจเข้าออกความคิดก็น้อยลงน้อยลงน้อยลง เห็นไหมตอนคืนที่ท่านจะตรัสรู้น่ะ ความคิดของท่านมาลุมมาตุ้มมีนางลงนางลำอะไรมามีพญามงพญามารอะไรมาเต็มเลยเห็นไหม นั่นแหละความคิดปรุงแต่งแล้วท่านไปเห็นมันไง ไปเห็นแล้วก็ไม่ไปตามก็กลับมารู้ลมพอเห็นอะไรเกิดเต็มไปหมด มาทั้งรูปทั้งเสียงอะไรก็ไม่ไปตามไม่สนใจกลับมารู้ลม
นอกจากทำความรู้สึกตัวนี้แล้ว แล้วควรจะต้องทำอะไรเพิ่มอีก
ก็นั่นไงทำไปก่อนพอเกิดสภาวะธรรมอย่างที่คนที่ฝากมาถาม มันก็จะไปนั่นแหละมันจะไปสู่สภาวะนั้นแหละแล้วมันก็จะไปสู่อีกสภาวะนึงแล้วมันก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะมีขยับไปทีละขั้นละขั้นละขั้น
ก็คือ ทำความรู้สึกตัวต่อไป
ใช่ จนกว่าอาการ มันจะชัดกว่านี้แค่มันตัดอารมณ์นะมันแค่ขั้นต้นๆแต่มันจะมีเหนือกว่านั้นอีกเดี๋ยวเขาจะรู้ของเขาเองให้เขาฝึกไปเรื่อยๆก่อน ว่าอย่าสนใจสภาวะธรรมที่มันเกิดอย่าดีใจ ไม่ต้องอยากได้มันจะมีอะไรพิเศษกว่านั้นอีกไปเรื่อยๆให้ฝึกไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวมันเกิดขึ้นเองแล้วเดี๋ยวก็จะมีคำถามอีกจะทำยังไงต่ออีกได้อันนี้มา ได้อันนี้มาทำยังไงต่อ บอกไปฝึกอ้าวได้ของใหม่มาอ้าวแล้วทำไงต่อเอาบอกไปฝึกอีกได้ของใหม่มาทำไงต่อก็คือนักปฏิบัติธรรมจะถามแค่เนี้ย แล้วต้องทำไงต่อ
แต่จริงๆก็คือทำเหมือนเดิมเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆอาจารย์จะบอกว่า
ทำไปเรื่อยๆให้ต่อเนื่อง
อันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างสมมุติเราหัดขับเครื่องบินใช่ไหมพอเราขับไปแล้วเรามาถามว่าทำไงต่อ อ้าวแล้ว คนสอนจะบอกว่าไง ถ้าเป็นอาจารย์นะมึงก็เรียนรู้ประสบการณ์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมึงเก่งไปเรื่อยๆเอง นั่นแหละคือหนทาง อาจารย์จะตอบแบบนี้เลยตอบความจริงเลยไม่อ้อมค้อมไม่พูดเยอะด้วย ตอนที่เราเป็นเด็ก3 ขวบ จนมาถึงวันเนี้ย เนี่ยที่เรามานั่งกันอยู่ข้างหน้าอาจารย์เนี่ย ถ้าเราเป็นเด็ก3 ขวบแล้วเราถามแม่ว่าแม่ต่อไปหนูทำไงต่อ แม่ตอบได้ไหม แม่เราตอบได้ไหม แม่เราก็ตอบแค่ว่า ก็เดี๋ยวหนูก็โตไงแล้วหนูก็เรียนหนังสือไงแล้วหนูก็แต่งงานแล้วหนูก็ใช้ชีวิตไปไง แม่หนูต้องใช้ชีวิตยังไง แล้วแม่เราจะตอบว่าไง ก็มึงก็ใช้ไปสิเดี๋ยวมึงก็รู้เองแหละ
เพื่อนก็ฝากถามมาอีกคำถามหนึ่งนะคะว่า อยากถามความเห็นของอาจารย์ว่า อาจารย์มีความเห็นยังไงกับเรื่องการดูจิต เพราะว่าตอนนี้เนี่ยในตลาดธรรมะเนี่ยพูดถึงเรื่องการดูจิตกันตลอด
เรื่องการดูจิตก็ที่อาจารย์พูดไปตะกี้นี่ไงอาจารย์เคยไปดูมาแล้ว มันไปคิด ให้ตัวเองว่าง จิตอยู่ตรงไหน จิตอยู่กลางหน้าอกด้วยที่เราเรียนศึกษามาเนาะจิตอยู่กลางหน้าอก
ก็ไปหา
ก็ไปคิดให้ตรงหน้าอกว่างไม่ว่างยังวะ เอ๊ะอันนี้ใช่ไหม จิตมันเป็นนามธรรมมันเป็นสิ่งที่ไม่มีรูปร่างไม่มีลักษณะมองไม่เห็นจะไปดูของที่มองไม่เห็นบ้าหรือเปล่า
แต่มันก็สัมผัสได้ด้วยใจ
ตกลงเราจะฝึกเพื่อละอุปทานหรือละ อะไรหรือจะสัมผัส สัมผัสแล้วยังไง เรามาฝึกเพื่อละอุปทานหรือจะไปสัมผัสด้วยใจ จิตมันจะว่างได้เราต้องละอุปทานก่อนนะมันถึงค่อยไปสัมผัสเราไปฝึกสัมผัสเลยเราจะกระโดดข้ามไปเพื่ออะไร เราคิดว่าจะกระโดดข้ามเพื่อกูจะไปเอาของง่ายมนุษย์เนี่ยนะมันปฏิบัติธรรมแล้วมันก็มีความโลภมันอยากเอาของง่าย เขาบอกอะไรง่ายกูเอา อาจารย์ยกตัวอย่างนะอาจารย์บอกว่าเนี่ย ที่ของอาจารย์น่ะมีทองอยู่100 กิโลก็แห่กันมาขุดเลย พออีกคนนึงเดินมานู่นที่ผมมี1,000 กิโลไปเลย ไปหมดเลย
ให้กันไป
อีกคนนึงมาบอกอุ้ย ของผมมี100,000 กิโลไปหมดเลยเพราะอะไรโลภ โลภ
อยากได้ทางลัด
วิ่งไปวิ่งมาสรุปเราไม่ได้อะไร เร่ร่อนกันอยู่อย่างนั้น ปฏิบัติกันอยู่อย่างนั้น วนเป็นงูกินหางกันอยู่อย่างนั้นสรุปแล้วไม่ได้อะไร แต่ไอคนที่เฝ้าขุดเนี่ยเขาลงมือขุดเขาได้ทองละแต่ไอพวกล่อนก็ล่อนไปดิ ไปจนนู่นอ่ะ10 ปีแล้ว ไม่ได้อะไรเลยเหรอ เฮโลไปน่ะคืออยากอะไรรู้ไหมอยากได้เร็ว ทั้งที่ขั้นตอนมึงต้องลงมือขุด มึงถึงจะได้ แต่พอเขาบอกตรงนู้นง่ายตรงนี้ง่ายตรงนั้นเยอะกว่าเฮโลไปหมด มันเป็นอย่างนั้น ของจริงไม่เอาจะเอาของง่าย
สรุปว่าวิธีการของอาจารย์ก็คือการทำความรู้สึกตัวอย่างเดียวเท่านั้น ตามแนวของหลวงพ่อเทียนใช่ไหมคะ
ใช่ อาจารย์กำพลกับหลวงพ่อเทียนท่านทำอะไรมั่ง หมายถึงว่าพวกท่านที่สำเร็จมาเนี่ยก่อนที่จะสำเร็จท่านทำอะไร
ทำความรู้สึกตัว
ก็แค่นั้นแต่เราไม่เอาแค่นั้นเพราะมีครูบาอาจารย์เนี่ยแตกหน่อมาเยอะแยะเลยเราหลงเชื่อเขาว่ามันง่าย
ค่ะ
เราวิ่งตามเขาวิ่งตามกระแสเขาเพราะอะไรเพราะเราโลภเราอยากได้ของที่มันง่ายมันเร็วแต่เราไม่เอาของจริง ปัญญาเราไม่มีนะนักปฏิบัติธรรมเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดนะปัญญาไม่มีความฉลาดไหวพริบไม่มีพอเขาบอกว่าตรงนั้นง่ายตรงนี้ดีไปหมด ไม่ต้องสร้างอะไรขึ้นมาทั้งนั้น ไปเฝ้าดูจิตก็สร้างไปสร้างผู้รู้ขึ้นมาก็ ไปสร้างผู้รู้ขึ้นมาก็ไปติด มันก็จะวิ่งเข้าไปหาแต่ตัวนั่นแหละที่เราสร้างขึ้นมานั่นแหละ มีแต่ตัวสติเท่านั้นที่จะตัดอารมณ์ให้เราได้ตัวอื่นมีแต่เราสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะไปอยู่กับมัน แล้วติด รู้สึกตัวเนี่ย อาจารย์จะบอกเทคนิคการรู้สึกตัวนะ อาจารย์จะให้สูดลมเข้าไปแล้วกักไว้ กั้นลมไว้เดี๋ยวทำตามอาจารย์นะ แล้วกั้นลมไว้แล้วให้มารู้สึกที่ฝ่าเท้าเราเลยนะอาจารย์จะสอนในวิธีรู้สึกตัวทั้งตัวนะ สูดลมเข้าไป กั้นลมไว้ ใช้ความรู้สึกวิ่งไปที่เท้า แล้วก็เอาใหม่ สูดลมเข้าไป กั้นไว้ ไปรู้สึกที่เท้าก่อนค่อยปล่อยลมออก
ฝ่าเท้าใช่ไหมคะ
ลองทำก่อน สูดลมเข้าไปกักไว้ก่อนแล้วมารู้สึกที่เท้าแล้วค่อยปล่อยลมออก คือการรู้ทั้งตัว ฝึกไปเรื่อยๆจะอะไรก็ช่างเวลาหยิบจับอะไรเนี่ยอาจารย์จะบอกหยิบอะไรเนี่ย ให้รู้ตรงนี้ด้วย รู้ไปถึงเท้าด้วยจะดีมาก รู้ที่มือด้วย เท้าเหยียบอะไรอยู่ให้รู้ที่เท้าด้วย คือการหยิบจับพยายามฝึกตัวนี้เพื่อให้มันคล่องต่อไปเราใช้ชีวิตเนี่ย ชีวิตเรามันหยิบจับทั้งวันอยู่แล้วมันจะรู้ไปทั้งวันเลยมันเป็นการปฏิบัติธรรมไปทั้งวันโดยที่เราไม่ได้บังคับเลยมันเป็นเองเลย
อือฮึ อืม มันเป็นโดยธรรมชาติใช่ไหมคะ
ใช่ธรรมชาติที่เราทำเป็นความเคยชินแล้วมันเป็นเองถ้าเราไปตั้งใจรู้เนี่ย ก็คือเราไปสร้างผู้รู้ขึ้นมา แค่เราตั้งใจฝึกเจริญสติแล้วทุกอย่างมันจะมาเองแล้วมันจะทำงานของมันเองทำงานแทนเรา เราไม่ต้องทำอะไรมันทำแทนเราหมด
อาจารย์คะที่ตะกี้บอกว่าให้กั้นหายใจแล้วให้ไปรู้สึกที่เท้ามันก็ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย
อ้าวปล่อยลม
<laughs> ไม่ไม่
ไม่รู้สึกที่เท้าเอาใหม่นะเอาใหม่นะ
ไม่
ทำอย่างนี้ ทำตามอาจารย์ อย่าหยุดนะสูดลมหายใจเข้ากั้นไว้ รู้ได้ไหมที่เท้าอ่ะนั่นแหละ เรายังหนาอยู่เราต้องฝึกแบบนี้ ถ้าเราวางอยู่เฉยๆเรารู้สึกไม่ได้เราต้องขยับ
เราไม่รู้สึก และอีกข้อหนึ่งตอนเดินจงกรมอ่ะถ้าจะให้รู้ตัวทั่วพร้อมอย่างที่เคยแบบได้ยินอะไรอย่างเงี้ย ก็เดินได้แต่มันก็รู้สึกว่าเรายัง รู้ตัวทั่วพร้อมจริงแต่มันรู้สึกเหมือนมันยังเก่งๆอยู่ตรงนี้ได้ไหม
ทั่วพร้อมเนี่ยนะ คำว่าทั่วพร้อมเนี่ยนะ คือรู้จากลมแล้ววิ่งมาทั้งตัวเนี่ยคือเรียกว่าทั่วละทั่วละพร้อมลงไปเลย
อืม
สูดลมอย่างที่อาจารย์บอกอ่ะสูดลมแล้วกั้นหายใจแล้วขยับเท้าเนี่ย
ขยับเท้า
ทั่วแล้วพร้อม เข้าใจคำว่าทั่วไหมทั่วตัวเนี่ย
จะรู้สึกไม่
พร้อมไล่ลงไปเนี่ยเรียกว่าพร้อม
เก่งไม่อึดอัด แต่เหมือนกับเดินเดินแล้วเหมือนกับรู้สึกว่าแบบ รู้ตัวอย่างนี้ ข้างหลังอะฟืบไปหมดแต่มันก็รู้สึกว่ามีตัวเก่งๆอยู่
ไม่เป็นไรเราฝึกใหม่เรายังไม่ชำนาญถ้าชำนาญมันไม่เก่งหรอกมันจะเป็นธรรมชาติ
ไม่เป็นไร ยังไม่ชำนาญ ถ้าชำนาญกว่านี้เดี๋ยวมันจะเบากว่านี้
มันจะเป็นธรรมชาติของมันเอง
เดี๋ยวมันจะเบากว่านี้ประมาณนี้มันจะต้องไป
มันจะไม่ต้องพยายาม เหมือนเราหัดปั่นจักรยาน
อ๋อ
พยายามตอนแรกประคองไม่ให้มันล้มใช่ไหม
ประคองอืม
เดี๋ยวนี้ต้องประคองอยู่ไหม
ไม่ต้อง
นั่นแหละความเป็นธรรมชาติแล้วอะ
อ๋อก็คือ ฝึกบ่อยๆ ฝึกบ่อย
เป็นธรรมชาติแล้วมันจะเป็นของมันไปเองโดยที่ไม่ต้องบังคับอะไรพอเราจับของปุ๊บเนี่ยจับอะไรปุ๊บมันวิ่งไปทั้งตัวเลย
ทั้งตัว
พอเราฝึกมาอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้เอง
ๆอืม
แต่ถ้าเราฝึกเอาแต่ลมใช่ไหมมันก็รู้แค่ที่ลมมันก็ทั้งตัวมันก็ไม่
มันก็อยู่ที่ลม
ไม่รู้
ไม่รู้
วิ่งมันก็ไม่เกิดการตื่นรู้ มันก็ช้ามันก็นานเนิ่นช้า
คือก็จะใช้พุทโธมาเป็น10 ปีนะคะ เป็นสิบสิบปีเลย แล้วก็ตอนหลังก็เปลี่ยนมาเป็นดูลมหายใจอะค่ะ ดูลมหายใจเข้าออกอะรู้สึกอะ
ดูลมหรือรู้ลมถ้าดูลมเนี่ยไม่ได้ประโยชน์แต่รู้ลมได้ประโยชน์
รู้ลม รู้ลมเข้าออกนี่ก็เป็นเวลานานเหมือนกัน แล้วพอตอนหลังพอคุณแม่ป่วยเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ไปวัดไปอะไรไหนๆเลยก็หยุดไปตั้งนานนะคะแล้วก็มาตามพระอาจารย์ปราโมทเนี่ยค่ะ 2-3 ปีมาเนี่ย ที่ว่าดูจิต เราก็มีความสงสัยคือจริงๆจิตเนี่ยมันไม่มีรูปร่างตัวตนใช่ไหมคะ เราก็หามันไม่เจออะ
เกินการรู้ตัวไปเป็นความคิดปรุงแต่งทั้งนั้น ถ้าเราฝึกอยู่กับความคิดปรุงแต่งเราไม่ต้องปฏิบัติธรรมหรอกเพราะเราก็คิดปรุงแต่งเป็นปกติอยู่แล้ว แต่เราแค่เปลี่ยนจากความคิดปรุงแต่งมาเป็นการรู้เนื้อรู้ตัวแค่นั้นอาจารย์ก็ ติดสมาธิ
ติดสมาธิอ๋อ
ติดสุข ติดสุข แต่ก่อนอาจารย์จะหน้าใสมากเลยเข้าฌานติดสุขมีความสุขมาก
ตอนนี้ก็ยังใสอยู่ค่ะ
พอมาฝึกรู้สึกตัว
ไม่เอาเลย
ไม่มีทั้งสุขไม่มีทั้งทุกข์
อืม
ค่ะโอเคงั้น
ขอบคุณอาจารย์นะคะ
ค่ะขอบพระคุณ
ขอ
ขอขมา
เจ้าค่ะ
โอกาสขอบคุณ
ด้วยถ้ามีความผิดพลาด
ค่ะ
ถ้าปรามาสอะไร
นะคะ
ค่ะ
ไปในใจทั้งกาย
โมทนาทุกท่าน
เกิดล่วงเกินด้วยกายวาจาใจ
วาจาใจค่ะนักมีปัญญากันทุกคน
กราบขอขมาด้วยเจ้าค่ะ
สาธุสาธุค่ะ
ค่ะ